ขี่มอเตอร์ไซค์ส่งอาหารค่ะ เป็นดาราที่ทุกท่านรู้จักกันดีค่ะสำหรับดารานักแสดงในแบบมากฝีมือสำหรับหนุ่มต้นพลกฤษจักรสุวรรณเป็นดารานักแสดงที่โลดแล่นในวงการมานานแล้วล่ะค่ะ สร้างชื่อเสียงและก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดี ในฐานะละครแบบจักรวงนั่นเองทางด้านของหนุ่มต้นเองนะคะ ไม่อายทำกินเลยค่ะ ต้องบอกว่าวิกฤตแบบนี้เนี่ยขอผันตัวเองไปเป็นพ่อค้า ซึ่งในตอนนี้นะคะ ก็ผันมาทำธุรกิจค่ะ เป็นการขายผัดกระเพราผัดพริกแกงแหนมและน้ำพริก ซึ่งหนุ่มต้นเองมีมอเตอร์ไซค์คู่ใจขับคอยส่งของตามที่ต่างๆด้วย ต้องบอกว่าถึงแม้จะเคยเป็นดารา ก็ไม่อายทำกินละค่ะ ยังไงทางทีมงานเองเนี่ยก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มต้นด้วยค่ะ